น่าจะต้องรอให้เช้าก่อน ที่ผมขุดบล็อกไว้ต่อนะ ไหนวะ อืม โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหเกือบ วิธีจุก Man from the Fog เดียว โอเคไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะ โอเคไม่น่ามีตัวอะไรแล้วเนาะ โอเค แผนที่แผนที่ จะเก็บอะไรก่อนดีเก็บฟานก่อนแล้วกัน โอเคน่าจะอยู่ตรงนี้เลย แต่มันอยู่ตรงน้ำนี่ ทำไมดีวะ เฮ้ย เฮ้ย ถ้าเราไม่ ถ้าไม่มองมันมันจะตามเราเหรอ ขอลองหันหลังดูหน่อย เฮ้ยไปแล้ว ไปไหนวะ ไปไหนวะ ต้องหนหรือเปล่า ไม่มีเลยฮะ เฮ้ย ใช่ปะ เหมือนจะใช่นะ ใช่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  โอ้โห คือมันหายไปครึ่งนึง ไม่อยู่เฮ้ยอยู่ตรงนี้ยังอยู่ <coughs> โอ้โหบ้าน น่าจะไม่ใช่หีบเดียว มาดิ เก่งอะไรนักหนาไอ้ตัวนั้น มาดิ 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 เก่งอะไร เก่งอะไรเราอ่ะ เก่งอะไรเราอ่ะ เก่งอะไรฮะ ฮะฮะ ดีดีแค่หน้าหลอนมั้งเราอ่ะ นะ ดูทรงแล้วดูทรงแล้ว ก็ไปนอนโอ้แรงจริงแรงจริง creeper เนี่ย แรงจริง แรงจริงแรงมากด้วย จะเต็มละเต็มละโอเค คือวิ่งเมื่อกี้วิ่งให้มัน อยู่ไวๆเวลากินมันจะได้เติมเลือดให้ หน่อย อะไรอีก มาละ มันถ้ามองหน้ามันก็จะหายอะ แป๊บนึง ไหนวะ เชี่ยหา Man from the Fog ไม่เจอ ไหนวะ นู่นปะ ต่อยมันไล่เลยผมอยากลอง ว่ายน้ำหนีดู เอา เอา เพื่ออะไรวะ นึกว่ามันจะไต่ไอ้เนี่ยมันจะปีนเสาขึ้นมาแล้วเราจะแบบโดดลงไปตรงนู้น เฮ้ยไม่เลยไม่มา อะไรของมันวะ